อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
เอาละครับมะม่วง
จัดที่ จัดที่
มะละกอทุเรียนต่างๆโผล่กลางรายการแข่งกันยังไงครับก็เริ่มจากมะม่วงก่อน
เพียบเลย ว่า
ครับผม
ช่วยกันคนหนึ่งก็จะเป็นคนที่
สอย
สอยอีกคนหนึ่งก็
คนก็ ช่าง
ช่างก็คือเก็บมา
เก็บเก็บจากตะกร้อ
หล่นได้ไหมหล่นได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถึงพื้นถือว่าลูกนั้นไม่คิด
ฟาวครับ
ตรงนี้ต้องการมะม่วงหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
อ่าต่อมาก็เป็น
เก็บ
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่งนะฮะฝรั่งอ๋ออันนี้มี
ใช้ใช้บันไดครับ
อ๋อโอ้โหไม่เหมือนกันแล้วแต่จะสอยจะบันได
อันนี้ ครับมาช่าง
อ่า เอาช่วยกันไปจะใช้วิธีใดก็แล้วแต่ห้ามหล่นพื้น
ครับ
มาชั่งอันนี้ก็ต้องการ
สองกิโลครับ
ฝรั่งสองกิโลต่อมาคราวนี้ครับบางต้นปลูกอยู่ริมบ่ออาจจะมีริมโคลนบ้าง
ลำบากซะหน่อย
มะละกอมะละกอก็เหมือนกัน
โอ้นี่ไม่ได้เก็บง่ายๆ
จะใช้วิธีใดก็ว่ากันไปต้องการมะละกอห้า
วิธีไหน
ห้ากิโลครับ
กิโล อ่าทางด้านนี้กล้วย
กล้วยครับ
มีสะพานไม้ไผ่เดี๋ยวดูที่ว่ามันยึดติดหรือเปล่าครับ เอาละสิครับมันโยกเยกได้เลยครับ
ไม่ได้ตอกไว้ครับแน่
วิธีการก็คือคนที่เด็ด
ขึ้นไปบนสะพานครับแล้วก็เอาพ้าไปตักครับ
ต้องอยู่บนสะพาน คนที่
อยู่ข้างล่างครับ
รับรับ
แล้วแต่จะอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างแล้วแต่แต่คนเด็ดต้องอยู่บนสะพาน
ครับ ครับ
สนุกแน่ต้องการเท่าไหร่
สิบกิโลครับ
สิบกิโลโอ้กล้วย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 ไปกล้วยแล้วต่อไปไหนครับ
ครับ ทุเรียนครับ
ทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนโล
ทุเรียนนี่ต้องช่วยกันจริงๆครับ
ช่วยกันจริงๆต้องการสิบห้ากิโล เข้าประจำที่ไว้เข้าประจำที่ไว้อ่าเข้าเข้าแท่นแล้วอ้าวเริ่มจากมะม่วงนะครับทุกอย่างพร้อมไปมะม่วงครับสอยครับหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครับอย่าหล่นนะครับอย่าหล่นนะครับสอยครับเร็ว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  เร็ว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  ช่างครับช่างครับได้ไหมครับได้ไหมครับได้แล้วได้แล้วฝรั่งครับฝรั่งฝรั่งอ๋อเด็ดเลยครับเด็ดเลยครับสองโลสองโล สองโลโอ้โห อันนี้ยากนะครับ โอ้โหต่อตัวต่อตัว ยึดให้ดีนะครับอ้าลงแล้วลงแล้วขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อ๋อโยกครับโยกครับเอาส่งต่อส่งต่อ ห้ากิโลนะครับห้ากิโลห้ากิโลเด็ดครับเด็ดครับ สามัคคีครับวอยล่วงล่วงล่วง เด็ดครับเด็ดครับเอาลงลื่นลื่นลื่นไปลื่นครับห้ากิโลห้ากิโลเลยแล้วเลยแล้ว กล้วยครับกล้วยต้องขึ้นสะพานครับลื่นแล้วครับทำครับลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ เจอลื่นครับเจอลื่นครับ มาแล้วอ่ะลำบากนะครับลำบากนะครับลื่นแล้วครับลื่น ลื่นนะครับกล้วยครับกล้วยหล่นไม่หล่นหล่นไม่หล่น หล่นไม่หล่น สิบกิโลครับได้แล้วได้แล้วไปครับเร็ว ทุเรียนทุเรียนสิบห้ากิโล เด็ดครับเด็ดครับ ไปแล้วครับ เอกครับเอกเอกเอก เอกครับเอกครับ เอกครับเอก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 ครับเอกเอก เอกครับเอก อีกลูกห ง ได้แล้วได้แล้วอีกลูกหนึ่งมา โอ้โห ทั้งหมด หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินาที นี่ขนาดชาวสวนนะ
ครับ
โอ้โห ไม่กล้วยเลยนะ
ไม่กล้วยครับ
ไม่กล้วยเลยนะแล้วแล้วเจอตรงมะละกอนี่ลื่นนะฮะ
เลื่อนครับ
ใช่ไหมความสัมพันธ์ของสองคนแล้วแต่จะใช้วิธีไหนต่อรองยังไงดี
ต่อเวลาให้ก็แล้วกันครับ
เอาเอาเหมือนกันนะ
ครับ
ต่อเวลาต่อให้เท่าไหร่
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าแล้วกัน
โอ้โห
เยอะนะ เยอะนะ
ให้เป็นหนึ่งนาทีสี่สิบห้า
ครับ
นับไปเรื่อยๆ
โอ้โห
โอ้โห ได้อีกยี่สิบลูกกันอะ
โอ้โหได้เวลาดีครับ
ได้เวลาดี
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้
บัวไม่ได้
ไม่ได้โกดี้ครับได้ไหมครับ
เห็นหน้าพี่หม่ำแล้วโงเ่เฮงไม่ค่อยดีใส่ไม่ได้หรอกครับ
ก็แหมเมื่อกี้เล่นแค่นั้นยังเหนื่อยเลยหวานเนอะเนอะ
อ๋อดูสิ
แหมกระโดดแค่เนี้ยสองสามทีเหนื่อย
นาทีสี่ห้าแต่เขาให้เวลาเพิ่มอีกตั้งเยอะนะ
ไม่น่าจะได้อะ
หนึ่งนาทีสี่สิบห้านะครับพร้อม ไปเริ่มจากมะม่วงครับหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเอาให้ได้เร็วเร็ว หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครับ เอาละครับ เอาแล้วครับครับเร็วเร็วได้ไหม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  ไปไหนไปไหน เอาละครับเอาละครับ โอ้โหหล่นไม่ได้นะครับหล่นไม่ได้นะครับหล่นไม่ได้นะครับ หล่นไม่ได้ครับสองกิโลสองกิโลเร็ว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  โอ้โหล่อไปหกโลเอาแล้วครับมะละกอครับมะละกอ ว่าดีแล้วกันดีแล้วกันเฮ้ยตะกร้าไม่ได้ ตะกร้าเรา
ไม่เอาแขก
โอ้ ลืมตะกร้าลืมตะกร้า ห้ากิโลเข้าห้ากิโล โอ้โห เอาแล้วครับ
พอแล้ว
มาพอเอาปั๊บมาไม่มีลื่นแล้วครับดีมากดีมาก เลยแล้วครับเลยแล้วครับกล้วยครับกล้วยครับ กล้วยครับ กล้วยแล้วครับกล้วยแล้วครับ กล้วยแล้วครับ กล้วยแล้วครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ เร็ว เร็วเร็วเร็วมาแล้วครับ โอ้โห เวลาดีครับเวลาดี เวลาดีแล้วกันเวลาดีมากหนึ่งนาทีสิบเองเวลาดีแล้วกัน หนึ่งนาทียี่สิบหนึ่งนาทียี่สิบ หนึ่งนาทียี่สิบแล้ว หนึ่งนาทียี่สิบห้า โอ้โหได้เวลาครับได้เวลาดีครับเวลาดี หนึ่งนาทีสามสิบ เร็วเร็วหนึ่งนาทีสามห้าหนึ่งนาทีสามห้า โอ้โห
ได้ได้
มา ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสี่สิบนะครับต้องการ
เออ เก่งแฮะ
หนึ่งนาทีสี่ห้าเป็นว่าทำได้
ได้
โอ้โห
เก่งแฮะ
แม่ได้เวลาไปเยอะครับแล้วทำได้ดีครับเพราะว่ามะละกอที่ไม่มีลื่นล้มเลยลืมตะกร้านิดนึง
ไม่มีเลยจังหวะดีมาก
ผมว่าที่ทำได้มันอยู่ที่รากฐานมากกว่า
ใช่
เพราะว่าผมยึดดีไงปุ๊บ
โอ้โหคล่องมากเลยแน่นมาก
ต้องแน่น
โอ้ถือว่าดีมากเลยเอาละครับเราจะลองดูว่าคุณหม่ำก็จะใช้เวลาได้น้อยกว่าหนึ่งนาทีสี่สิบหรือไม่
ไม่ประหยัดแรงงานกันบ้างเลยเหรอ
เพราะว่าทำได้ไปแล้วคุณเท่งนี่แสดงว่าว่าครั้งนี้นี่ง่ายครับ
มา
ลองดูลองดูว่าหม่ำจะทำได้หรือไม่ในเวลาเท่าไหร่คุณโหน่งมีประสบการณ์ในการที่จะต้องการยึดการลื่นการไหลการหยิบตะกร้าแล้วเรียบร้อย
ชีวิตอยู่กับคนตลอด
คนอะไร
เนี่ยคนตมไง ก็ถามว่าคนอะไรคนตม
ถูกต้องเพชรมันต้องอยู่ในโคนตม
เอาละครับไปมะม่วงครับหนึ่งกิโลมะม่วงหนึ่งกิโลมะม่วงหนึ่งกิโลแล้ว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  ปั๊บได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้แล้ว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 ได้ไหม ไปแล้ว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 ขึ้นขึ้นขึ้น ฝรั่งครับสองกิโล สองกิโลสองกิโล
ไปอีกไปอีก
ปั๊บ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  ไปแล้ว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 
ไปอีกไป
ไปแล้วแล้วแล้ว โอ้โหเหลือเหลือเหลือเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอา ห้ากิโลห้ากิโล ห้ากิโลเร็ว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  เร็วเร็วเร็วตะกร้าตกแล้วตกไปเด็ด เร็วเอียงเอียงเอียงระวังร้อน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 
เอาไปอีกอันนึง
พอแล้ว ไม่พอไม่พอห้ากิโล ไม่ถึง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  พอแล้ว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 ไปแล้ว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 เร็ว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  ขึ้นได้ขึ้นได้ กล้วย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  เร็วเร็ว สิบกิโลสิบกิโล สิบกิโลเร็ว สิบกิโล เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วช่างช่างช่าง เร็วเร็วไปเร็ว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 ไปเร็วเร็วทุเรียนทุเรียน ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว เร็วเร็วเร็วเยี่ยม เยี่ยมให้หลัก
ไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุเรียนมันอยู่ข้างบนหรือว่าต้องขุดดินไปหาข้างล่างปกติทุเรียนมันอยู่ในดินหรือว่าอยู่อยู่บนต้นฮะ
อันนี้เขาเขาคิดว่าทุเรียนคงร่วงอยู่แล้วครับ
อ๋อ ไอ้ข้างล่างมันจะมีแต่มันครับ
ครับ
มันสำปะหลังครับเผือกครับ
ก็ดูรากมันที่รากมันตายหรือยัง
รอบนี้ฐานไม่ดี
เขาให้เหยียบหลังไม่เหยียบอะไรหัวเนี่ย
ทุเรียนไม่ได้สักลูกเลยนะแม่ล้มละลาย